อ่า <laughs> มีเพลงเกี่ยวกับเกมไหมมีเพลงเกี่ยวกับเกมไหม
อ๋อ เอ
Super Robot
อ่า
<laughs> プレスの方からなんですけれども、何か、今回のコンサートでゲームに関する曲は歌われますか？
ゲームですか。
はい。
おー、僕は、ゲームショーに行った時には歌わなかった、あれよりも新しいドラゴンボール Z の、
อืม
ゲームの歌を歌います。
อืม
อ๋อเขาจะร้องเพลงเกี่ยวกับเกมของ Dragon Ball นะคะ ที่ไม่ได้ร้องในคอนเสิร์ต
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วค่ะ
อ่
ดราก้อนบอล
อื
า
อืม
ม
นี่นี่ อ่า
<laughs>
อ่า
ぐらいかな、
はい。
ゲームの歌は。
น่าจะเพลงเกมแค่นี้นะคะ น่าจะ
อืม ท่านอื่นครับ เชิญเลยครับ อ่า
คือเท่าที่อยู่ใน IRC มาครับ ก็มีคนชื่นชอบเพลงของกาโอไกกามาก แล้วก็มีบางกลุ่มกำลังเตรียมร้องเพลงกันด้วย แบบฝึกซ้อมกันน่ะ
อ่า
อืม
คือ Endoh ซังเขาอยากจะรู้สึกยังไงฮะกับการร้องเพลงเนี่ย อยากให้เป็นยังไง
อืม
เราอยากให้งาน
อยาก
นี้
บอกว่าตอนนี้มีคนเตรียมร้องกาโอไกก้าอยู่
ให้ แฟนคลับรวมพลกันร้องเกาไก่ก้า
และเป็นเพลงของเอนโดซังด้วยเอนโดซังรู้สึกยังไงใช่ไหมรู้สึกยังไงหรือเปล่าอ่า
อืม
อ่า
今ですね、ガオガイガーの曲を練習してคนไทยใช่ไหมคะ
はい。
Yeah.
อ่า
タイ人のですね、ガオガイガーの曲を練習しているタイ人の方がいらっしゃるんですが、Endoh さんの曲なので、Endoh さん自身どう思われますかということなんですが。
はい。いや、嬉しいですね。前も前回も兄さんがタイでお前、ガオガイが結構人気だぞっていうのを聞いてたんで、本当かなとすごい半信半疑でね、兄さん嘘ついてんじゃないかなと思ってたんですけど、今やっと本当なんだなと思いました。
อืม
<laughs> เขาไอยพี่ Hironobu เขาว่าเขาที่แล้วมาเมืองไทยแล้วก็เราให้ Masaaki ฟังว่าเกาไกก้าดังในเมืองไทยนี้นะคะแต่เขาไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่า
อืม
โอ้ยจริงจริง
ตอนนี้ <laughs> แน่ใจแล้วค่ะ
แน่ใจแล้วนะ
จ้า
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
โอเค อ่าอยากฟังเขาร้อง sample หน่อยไหม
โอ้ใช่ใช่ได้ได้ได้
อยากไหม อ่า
กากากา
ได้ได้
ได้
กาโกกาปิกา
เดี๋ยวถามเขาว่า ที่นี่อยากให้ร้องเพลงบางเพลง sample สักคนละท่อนสองท่อนเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อ่า
ちょっとサンプルという形でですね、ちょっと短くで結構なので、何曲か歌っていただきたいんですけども、よろしいでしょうか。
ปรบมือหนะครับ
ここで。
เย้
曲は何？
何がいいですか？
เดี๋ยวเพลงไหนดีคะ
เพลงไหนดี
เพลงไหนดีคะ
ฮะเอาที่มันเป็นไปได้นะ skill มันเป็นไปได้ยากนะ
No no no.
ลองเลยเอา
ไกก้า
ไกโอไกก้าเหรอ
じゃあ、ガオガイガーをお願いいたします。
はい。
はい、いきます。 One, two, three.
ガガガガガガガオガイガガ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 ガオガイガ。
เย้
request ได้ request ได้อะไรครับอะไร
เอาเพลงไหนอะไรอีกคะ ありがとう
ฮะ เคนชิโร่เคนชิโร่ You are shock นะ You are shock
ケンシロウの You are Shock をお願いいたします。
はい、いきます。 One, two, three, どうぞ。 Thank you.
ありがとうございます。みんなとても喜んでます。
โอเคงั้นวันนี้รบกวนเวลาทางคุณ Hironobu เท่านี้แล้วกันนะครับจุใจนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนี่วันที่
はい、ค่ะ
18 เลยนะฮะก่อนมา 2 วันนะครับก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมยังได้อยู่นะตอนนี้มีไหมมีไหม
ขออีกคำถามหนึงครับ
มีคำถามครับ
ที่เล่นนี่เล่นสดใช่ไหมครับไม่ใช่ backing track แล้ว
เป็น backing track เป็น backing track ใช่ครับเป็น
อ๋อยังเป็น backing track
backing track ใช่
งั้นก็ไม่ต้องถาม
ฝากไม่ใช่คำถามนะครับแต่ฝากว่า Hironobu เนี่ยเซ็นลายเซ็นให้กับชาวไทยเนี่ยประมาณ100เกือบพันลายเซ็นนะครับ
พันประมาณพันลายเซ็น
ให้
Masaaki
Endoh เนี่ยเตรียมตัวไว้หน่อยครับ
บอกว่าแฟนคลับฝากบอกว่าให้เตรียมตัวเซ็นลายเซ็นไว้เป็นพันๆลายเซ็นด้วย
โอเค
<laughs> この間ですね、Hironobu さんにはとてもたくさんのサインを書いていただいたんですけれども、今度、Endoh さんにもたくさん書いていただきますので、ちょっと準備をお願いいたしますとのことです。
はい。
喜んで。
ファンクラブの方から
喜んで。
喜んでได้เลยค่ะเขาบอกว่าได้เลยค่ะ
โอเคโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณ
ยินดีค่ะ
Hironobu ซังแล้วก็ Masaaki Endoh ซังด้วยนะฮะ
はい、Hironobu さん、Masaaki さんどうもありがとうございます。今日は。
はい。はい。
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
うん。
You are shout 愛で空が落ちてくる。 You are shout.